SanMinifarm สวัสดีครับ วันนี้กับผมมีหยังหลายครับนะ ไม่มีสาระอะไรมากนะครับนะเป็น เอ่อ ถ่ายคลิป เป็นวิถีเป็น เอ่อจังไดล่ะ เป็นชีวิตประจำวันของ SanMinifarm มากกว่านะครับนะ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของนำแล้วก็ เอ่อให้ เอฟ ซี ที่ท่านอยากเบิ่งครับท่านติดตามนะครับท่านใดที่ผ่านมาเบิ่งครับนะขอบคุณหลายๆนะครับนะ มีปัญหาหยังมีหยังก็ติชมมาได้ครับบ่มีปัญหาครับใน SanMinifarm บ่ได้ว่าหยังครับเนาะก็ดีแล้วครับเนาะ ตีมาโหลดสีดาสีหยังก็ว่ามาเลยครับนะบ่มีปัญหานะ SanMinifarm นะอยากให้คอมเมนต์หลายๆมากกว่านะแสดงความคิดเห็นหลายๆนะจะได้ดันคลิปนำก็ มื้อนี้มาพร้อม เอ่อก่อนค่ำครับนะออกมาทงมือแรกนะครับนะ มาทุ่งวันแรกนะครับนะ ก็น่าจะอยู่ได้หกวันนะครับนะ พอดีหญ้าเมิดครับแล้วก็ ลองเอามาเบิ่งก่อนครับนะมือนึงครับนะว่าเป็นจังใด มาเลี้ยงน้ำเลยครับเนาะลองเอามาเบิ่งก่อน มาเจอข้อแม่กลมครับนะ เจอของแม่กลม ตู้ปูแม่กลมมันครับนะ สิไปทางใดเนาะเนาะครับสิลัดออกอยู่ครับนะบ่อยากให้เพิ่นไปทางพุ่นนะครับเนาะอยากให้เพิ่นมาทางนี้ครับเนาะมาหาขอกว่าทรายพุ่นละ เพราะว่ามันจังบ่ไกลครับเนาะให้มันกินอยู่แถวนี้ล่ะน้ำพอทรายมันนี่จะไปเลี้ยงน้ำพอทรายเนาะแล้วหมู่นี้จะลัดไว้นะ หน้าด่าง ตกคลองหลายรอบแล้ว พุ่นไปทางพุ่นแล้วต้องไปลัดหน้าเพิ่นไหนก่อน บ่ลัดบ่ได้นี่ขอแม่กลมครับนะเพิ่นปล่อยแล้วเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ อืมมันเคยไปน้ำกันครับ บ่อยากให้ไปพุ่นนะครับเนาะมันไกลครับเนาะ อืม อยากให้มาด้านนี้ครับนะ หอมพี่ อืม ทางพุ่นก็ควายหาวอยู่พุ่น เป็นจังใดพุ่น มาดักด้านนี้ครับนะ จะบ่ให้มันไปด้านนู้นนะครับนะ ให้ขึ้นไปทางที่ว่าล่ะครับนะ มาดักไว้ก่อนครับ มันก็พอซุ่มๆครับนะ น้ำตาลครับเห็นเขียวๆครับมาน้ำเขียวๆครับ นี่ ปลาขวัญบ่ ขอนก็อยู่ใต้เฟืองใต้หญ้านี่แหละครับนะ นี่บ่ เราเอาไว้พูดครับกินเขียวๆบ่บ่ มันจ้า บ่สัก ไม่พูด ไม่พูด มันไม่กลมก็ได้อยู่ครับนะแต่ว่า มันก็บ่ไกลปานใดครับนะแต่ว่างัวไปเมื่อวานนี่หลายครับ มันบ่อยากให้ไปครับนะแต่ไปนี่ใกล้ใกล้กว่า น้ำขวดแต่ปลาเข้ามาเอาแล้ว เออ ไม่พูด เฮ้ย ฮึ ฮึ เฮ้ย ฮึ ฮึ ออกจากไม่กลมมันครับนะเฮ้ย ไปขึ้นไปโน่นแต่ว่าสิไปพุ่นกัน ไล่มุยกล้วยกันครับ อืม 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 โอ้ย อืม อืม นี่ อ่าน่าน่าน่าครับว่าได้ครับว่าได้ครับ อืมอืม เอา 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 อืม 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 หอมบุญ อืม อืม แยกออกก่อนครับ อืม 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 มาเลย เคยไปน้ำหน่อยอยากไปน้ำครับ ลูกผูมีสองเลยครับนะ นี่ก็ใส่งานได้แล้วครับนะ เพราะว่าตัวหน่อยอยู่ แล้วหนังใดยังได้ครับนะ เป็นเป็นสายพันธุ์ที่ผสมกันในคอกเลย เฮ็ดให้ เอ่อลดลงครับนะเฮ็ดให้คือ ประสิทธิภาพลดลง คือพันธุ์ด้อยลงนะครับ บ่ขยับขึ้นเพราะว่าผสมกันเองครับนะผสมกันเองอยู่บ่เซาครับนะ ครับขึ้นไปแล้วคุณครับมามามา ไปเร็ว ไปไป เอาเอา โอ้ยกินเฟืองครับนะ ปุ่น ปุ่น เนี่ย เออขึ้นแน่นอน เอ้ย บ่แล้วครับ สิไปทางนี้ เออ เออ โอ้ย มือยังนึง เอ้ย อืม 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 ถ้ากินเอาย่ำไรไป อืม อืม เอ้ย อืม แยกเรียบร้อยครับเนาะ เออ ถือกล่องใส่ไปใส่มาไล่ตายังน้อยครับเนาะ อือ ยังไร เออเดี๋ยวย่ำไรนี่ เอ้ยฮัง เอ้ย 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 อืม เอ้ย เอ้ย นั่นนั่นนั่นเอ้ย เอ้ย เอ้ย อืม ไปไป เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปไปลงไปลงไปเกาหูยังอยู่ครับนะ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืมอืม เอา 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 ไป อยากไป อืม ลงน้ำไปติ๊กไปแล้วครับนะสิรัดอยู่นั่นแหละเพราะว่า มีทีมงานอย่างนั้นพอดีให้เพิ่นอยู่นั่นเลย เอ้ย อัดฟางกันครับนะ น้ำแห้งแล้วก็อัดฟางกัน เหยียบ บ่อเอียนครับนี่นี่ในหน้านี่ อืม ขนมาถอยมาไว้ครับแล้วก็เอารถใหญ่มาใส่เอาเลยครับนะ เฮ้ย อืม แม่อึ่งเผานี่เก็บลูกดีอยู่ครับนะบ่เคยปาลูกบ่คือแม่อ่า ลูกสาวเพิ่นทวีทรัพย์กับ เป็นหายแห้งแต่บุญโฮมครับนะ ทีมลูกประจำแต่ว่าแม่อึ่งเผาออกมานี่คือเก็บงัวหน่อยแหละครับเนาะ เป็น แม่ค่อยเก็บงัวหน่อยเพิ่นแต่ว่าเพิ่น เฒ่าแล้วเฒ่าแห้งแล้วครับนะ ถือว่าพอได้อยู่ครับนะคลอดง่ายตัวบ่ใหญ่แห้งตอนแรกว่าตัวใหญ่ครับนะ มากับตัวบ่ใหญ่แห้งเพิ่นบ่สมตัวเพิ่นปานใดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่างข้างคลองครับ ควายทีมงานครับนะ ควายภายในแม่กวางแม่ พ่อนายครับ แม่แหล่แม่ปิงครับนะ นำกัน แม่ม่วนก็บ่แม่นมานำกันนะ ไปนี่นะครับนะ ประมาณนี้ครับนะ ไปไปไป บ่เลี้ยงไก่ครับนะจะเลี้ยงอยู่ ตรงที่มองเห็นต้นตาลนะครับแถวนี้นะครับนะ นั่นนั่นเอ้ย เอ้ย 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 มันทำไมก้อมครับแม่นบ่ แม่ดอนบ่ ก็บ่แม่นครับ มันจานครับนะ เป็นของมันจานครับ มันจานมักอยู่ใกล้บ้านครับมามาสายนี้ประจำ อยู่ประจำเลยครับนะปล่อยแต่เช้าครับนะ อยู่โซนนี้แหละครับนะตัดไปตัดมาแถวนี้นะ ครับมันก็อยากสิมาเอาบ๊ายบายกันมาลัดนี่ครับสาบัวเป็นตะเบิงครับสาบัว สาบัวแดง แกงใส่หนู บรรยากาศครับบ้านเฮาก็ สันอยู่ทงอยู่ท่าได้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับนะ ไปไปซ้ายซ้ายซ้ายเฮ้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 ย เฮ้ย อืม เออ อืม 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 เฮ้ย นี่ หิวน้ำครับน่าจะลงกินน้ำนะแต่ว่าสิลัดลงพอดีมันตื่นครับ หลายตัวน้ำข้างหน้าก็มีเรื่อยๆแหล้วครับน้ำ ไปไป เฮ้ย มันจานนี่หลีครับบ่มันจานก็โอ้ มันจาน ของไม่ส่งครับไม่ส่งพ่องบแล้วก็ของ แม่แอมครับนะ อยู่หน้าเพิ่นล่ะครับนะ ของบันเตยครับนะของแม่แอมของงบนะ แม่ส่งซอยส่งไป ยัง อืมอืม อืม อืม เอ้ย เอ้ย อืม อืม ลมแรงหน่อยครับเริ่มมีลมแล้วสายมาครับเช้าๆบ่ลมปานใดครับมื้อนี้ สายมาเนี่ยมีลมครับโอ้โอ้ นี่ละ อืมลง นี่ ลง แล้วนี่ครับวันนี้ ลงได้บ่เลย หืม ลงเลย ฮึม ฮึม ครับเป็นอันถึงบ้านเลี้ยงครับมื้อนี้ก็สิเลี้ยงอยู่แถวนี้แหละครับนะ ไปบ่ไกลครับมื้อนี้สิลัดไว้แถวนี้แหละเพราะว่า ฮอดนู่นนะครับอย่างมาก ไปไกลหลายงัวหน่อยครับนะงัวหน่อยมาใหม่นำเนาะ ก่อนเข้ามาใหม่อ่ะคลิปคลิปนี้พอซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ